นะครับดูดินออกครับท่านผู้ชมนี่ครับ ผลงานของเจ้าตัวเล็กใจใหญ่ของเรานี่ครับ ไปแบบสวยๆครับท่านผู้ชม ดูหรอครับไม่ติดลมเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาลงนาครับ คุณพ่อก็กำลังจะ ไถนาอยู่นะครับก็ใช้รถ คูโบต้า L สองศูนย์ศูนย์สอง ไถนาน้ำครับท่านผู้ชมนี่ครับดูน้ำแบบนี้นะครับบางคนบอกว่ารถคันเล็กนี้ ลงนาน้ำจะติดลมไปไม่ไหวไถไม่ไหว ลองดูคันนี้ครับ เจ้าตัวเล็กใจใหญ่ของเราติดผานพรวนห้าใบ ใบละยี่สิบนิ้วนะครับ นี่ครับลองดูครับ เอาชมลองชมดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ครับไปไหวไหมครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับ หน้าน้ำแบบนี้ก็ไปได้สวยๆเลยนะครับ ติดผานพรวนห้าใบใบละยี่สิบนิ้วนะครับ ก็ถือว่าใหญ่นะครับ สำหรับรถยี่สิบแรง จะติดไม่ติดก็คันนี้แหละครับ ก็จะได้เห็นกันชัดๆแล้วครับ นี่ครับเราไม่ได้ไปรับจ้างที่ไหนนะครับเราก็มาทำนาของเราเองนะครับ นี่ครับไปแล้วครับนี่ครับ ดูกันสวยๆเลยนะครับ นี่ครับนี่ก็ไถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ แปลงนั้นก็ไถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับจะมืดๆหน่อยนะครับย้อนแสงย้อนแสงครับ ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็พาท่านผู้ชมมาดูเจ้าตัวเล็กใจใหญ่ของเราครับ ที่คุณพ่อกำลังจะขับไถนาอยู่ตรงนี้นะครับไถนาน้ำนะครับ นาน้ำแบบนี้เราไถ ทิ้งไว้หนึ่งรอบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไถนาน้ำก็นาของผมก็จะปลูกวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับที่จะถึงนี้นะครับ ก็ไถหมักไถดองไว้ก่อนนะครับ นี่ครับมาดูครับมาดู ดูการทำงานของเจ้าคูโบต้า L สองศูนย์ศูนย์สอง ตัวเล็กใจใหญ่ยี่สิบแรง ติดผานพรวนแบบใหญ่ๆเลยนะครับ ไถนาน้ำครับ นี่ครับดูครับดู ไปแบบสวยๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะไถนาน้ำไถนาแบบแห้ง ก็ผ่านมาหมดแล้วนะครับ มันก็อยู่ที่เราจะใช้งานแบบไหนนะครับอยู่ที่คนขับแล้วก็อยู่ที่หน้างานด้วยนะครับ เราจะมีวิธีไถแบบไหนนะครับ หน้างานเป็นอย่างไรนะครับ ครับดูครับดู ครับดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ ไปแบบสวยๆครับท่านผู้ชม ดูล้อครับไม่ติดลมเลยนะครับ ครับดูล้อจมขนาดนี้นะครับ นี่ครับ เพราะว่ารถคันนี้ก็เป็น รถ เก่าญี่ปุ่นนะครับ รถเก่าญี่ปุ่น ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมาครับแล้วเราก็ไปซื้อนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับผมเคยไปศึกษามาดูแล้วนะครับ แรงกระชากจะดีนะครับแรงออกตัวจะดีเพราะว่า เฟืองใหญ่ครับเฟืองขับเคลื่อนของล้อหลังนี้จะตัวใหญ่นะครับ ตัวการกระชากครับท่านผู้ชมดูครับนี่ครับ ถึงแม้จะเป็นนาน้ำแบบนี้ลื่นๆแบบนี้นะครับดูการกระชากครับ นะครับการกระชากนี่ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าของประเทศญี่ปุ่นครับ เขาก็ปานาน้ำแบบนี้แหละครับแต่ประเทศญี่ปุ่นนี้ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้ผานพรวนนะครับเขาจะใช้แต่โรตารี่นะครับ แต่วันนี้เราก็มาติดผานพรวนห้าใบใบละยี่สิบนิ้ว ก็มาติดแบบนี้แหละครับ ถ้าเป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะครับ ส่วนใหญ่นี่แรงกระชากจะดีครับไม่ว่าจะเป็นกี่แรงนะครับครับดูแรงกระชากครับท่านผู้ชมนี่ครับ เราไถนาไม่จำเป็นต้องไถไวนะครับแรงกระชากเบื้องต้นนี่นะครับสำคัญที่สุดครับ นี่ครับแรงกระชาก ถึงแม้ล้อจะจมขนาดนี้นะครับดูแรงกระชากไปก็แบบสวยๆเลยนะครับนี่ครับดู บางคนบอกว่ารถเล็กไถนาน้ำไม่ได้ จะติดลมไปไม่ไหวอ่าครับมาดูตัวเล็กใจใหญ่ของเราครับ นี่ครับแปลงนี้ก็ไถเสร็จเมื่อตะกี้นี่นะครับ ดูน้ำครับ เราไถทิ้งไว้ ตอนหน้าแล้งแล้วนะครับ แต่ตอนนี้น้ำมีแล้วครับเราก็ไถนาน้ำแบบนี้นะครับไถอีกทีแล้วก็จะใช้โรตารี่ปั่นนะครับ อ่านี่ครับถอยครับถอย นี่ครับถอยไปแล้วครับ ถอยตั้งลำครับอีกสองรอบก็จบนะครับ นะครับดูล้อจมแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมดูครับ ตัวเล็กๆติดผานใบใหญ่ๆเลยนะครับนี่ครับ ไปได้สบายๆนะครับดูการทำงานของล้อครับ รถเก่าญี่ปุ่น แรงกระชากต้นๆจะดีนะครับท่านผู้ชม นะครับดูล้อจมครับ นะครับไปแบบสวยๆเลยนะครับนี่ครับดูครับ อ้าวถอยครับถอยถอยถอยครับ นี่ครับไปเดี๋ยว อีกหนึ่งรอบก็จบแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูการกินคะน้านะครับเรียบๆสวยๆเลยนะครับ ถ้าเราใช้ผานชุดใหญ่แบบนี้นะครับ นี่ครับ ดูแรงกระชากเบื้องต้นนะครับนี่ครับ ไม่ติดเลยนะครับ นี่ครับให้ดูผานกินนะครับผานกินดินครับ นี่ครับ นี่ครับดูดินออกครับท่านผู้ชมนี่ครับ ผลงานของเจ้าตัวเล็กใจใหญ่ของเรานี่ครับ ยี่สิบแรงนะครับไถได้ขนาดนี้โอเคเลยนะครับ อ่าครับไถตัดหัวครับตัวนี้ครับ ไถตัดหัวครับไถตัดหัว เอาถอยครับถอย เอาไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว นี่ครับดูฝานกินดินครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ล้อไม่ติดล้อไม่จมนะครับ สบายสบายนะครับไม่ต้องใส่ล้อกันจมนะครับ นะครับดูผานกินดินครับ อ้าวสวยๆเลยนะครับ นี่ดูล้อครับล้อไม่จมนะครับท่านผู้ชมทำงานได้สบายๆเลย โอ้โหลมมาแล้วครับฝนจะตกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมปีนี้ฝนดีนะครับ ไม่ว่าภาคไหนๆของไทยนะครับ ฝนดีมากเลย นะครับ ชิดขนาดนะครับดูล้อครับ ไม่จมเลยนะครับ น่ารักมากครับเจ้าตัวเล็กใจใหญ่คูโบต้า L สองศูนย์ศูนย์สองครับ ก็เป็นรถขนาดเล็กนะครับ ใช้กับนาของเรานี่นะครับประมาณสิบกว่าไร่ครับ ก็สบายๆเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ที่พาท่านผู้ชมมาดูเจ้าคูโบต้า L สองศูนย์ศูนย์สอง เจ้าตัวเล็กใจใหญ่ของเรานะครับที่ติดผานพวนห้าใบ แบบยี่สิบนิ้วครับ มาไถนาน้ำแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับไม่ติดลมเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรถเก่า จากญี่ปุ่นครับเก่านอกนะครับเก่านอกญี่ปุ่น ส่วนใหญ่นี้จะ มีแรงฉุดดีนะครับอ้าววางหางเลยครับเอ้า แทง แทงมุมครับแทงมุมเอาไปเลยไปเลย โอ้แทงมุมได้สวยเลยครับนี่ครับดู อ่าแทงมุมนิดหน่อยครับ อ่าไปแล้วครับ ครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ